อันนี้คือทางรอดทางเดียวที่ จะช่วยคนไม่ให้ตายที่บ้านได้ สวัสดีค่ะ เราจะมาคุยกันเรื่อง ระบบสาธารณสุขที่กำลังจะล่มในเร็ววัน ไม่ต้องตกใจ ถ้าพรุ่งนี้ ยอดผู้ติดเชื้อ จะแตะนะ เขาค่อยๆแตะ เพราะเดี๋ยวตกใจ รอบเรือนจำทีนึงละ ที่แบบโพล่งมาทีเดียวจำได้ไหม ที่อัดวันกันเอาไว้ แล้วก็ตกใจกันไปรอบหนึ่งตอนหมื่นกว่า ตอนนี้ไม่ต้องตกใจแล้วค่ะ อาทิตย์หน้าถึงแน่นอน เขาแตะ 9,000 พรุ่งนี้ อันนี้ เพื่อนที่ทำงานในสาธารณสุขบอกมา เขาแตะเพื่อให้ประชาชนชินนิดนึง ชินนิดนึงหมอรู้ไม่มีใครชินหรอก เพราะว่าเราเคย มีผู้ติดเชื้อเท่ากับ0 1 2 3 จนมาถึง 400-500 แล้วเริ่มกรี๊ด หลังๆ 4-5,000 เฉยๆ มันจะค่อยๆเป็นแบบนี้ นี่คือสิ่งที่รัฐบาลทำกับประชาชนอยู่ตอนนี้ ระบบสาธารณสุขถ้าจะรอดได้ มีทางเดียวค่ะ แบ่งผู้ป่วยออกเป็น 6 ชนิด 6 สี และไอการแบ่งผู้ป่วยออกเป็น 6 สีได้ คุณต้องตรวจ เพราะถ้าคุณไม่ตรวจทุกคนจะไม่ติด คุณต้องทำให้ทุกคนเข้าถึงการตรวจโควิดได้ง่ายและฟรีแบบเดินไป2บล็อก เดินไป2ถนน ตรวจในเซเว่นเลยก็ได้อะเพื่อจะรู้ว่า คุณอยู่สีที่7คือสีขาวปลอดภัย หรืออยู่6สีที่เขาเรียกว่าติดโควิด สีแรก แดงเข้มหมายความว่าต้องอยู่ใน ICU ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ ต้องอยู่ใน ICU แดงเข้มละ อันนี้สีที่1สีที่2คือผู้ป่วยสีแดง ก็คือมีอาการปอดอักเสบลงปอดต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์ ต้องมีหมอมาลาวอร์ดทุก20ทั้ง24ชั่วโมง มีพยาบาลดู24ชั่วโมง whatsoever นี่คือผู้ป่วยสีแดง2สีนี้เท่านั้นที่จะได้รับการอยู่ในโรงพยาบาล ไม่เช่นนั้น ถ้าคุณเอาสีเขียวแต่มีชื่อเสียงไปอยู่ในโรงพยาบาลแย่งเตียงผู้ป่วยสีแดง ผู้ป่วยสีแดงจะนอนรอความตายอยู่ที่บ้านแน่นอน2สีเท่านั้นที่จะได้อยู่ในโรงพยาบาล ในความคิดเห็นของหมอว่าจะรอดนะ จะรอดไปถึงประเทศจะรอดนะ เตียงโรงพยาบาลจำกัดมาก ICU จำกัดกว่า ต้อง reserve ไว้ให้ผู้ป่วยสีแดงและแดงเข้มตาม criteria ว่าลงปอดหรือยัง ค่าออกซิเจนในเลือดต่ำขนาดไหน ต้องให้ยาสเตียรอยด์ขนาดไหน ต้องมอนิเตอร์ให้สารน้ำเกลือทานอาหารไม่ได้ อย่างผู้ว่าสมุทรสาคร อันนั้นน่ะเขาเรียกแดงเข้ม นาคอม แดงเข้ม แดงเฉยๆ อยู่ในวอร์ดปกติ แต่ต้องอยู่ในโรงพยาบาล เพราะแดงเฉยๆ อาจจะไต่ระดับไปเป็นแดงเข้มภายใน 2 ชั่วโมงได้เลย อธิบดีกรมควบคุมโรคต้อง action ในการสอนหมอทุกหมอ ตอนนี้ อบรมหมอจบใหม่ ให้มาดูแลผู้ป่วยโควิด ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มี transitional zone ระหว่างสีเปลี่ยนสีต้องทำยังไง และอะไรคือ criteria ในการที่จะบอกว่าคนนี้เปลี่ยนสีแล้ว จากสีเขียว มาเป็นเขียวตอง จากเขียวตองมาเป็นสีเหลือง จากสีเหลืองมาเป็นสีส้ม จากสีส้มไปเป็นสีแดง จากสีแดงเป็นสีแดงเข้ม อะไรคือสิ่งที่จะบอกว่าคนไข้เนี่ยเปลี่ยนสี เพราะเปลี่ยนสีคือเปลี่ยนการรักษา ต้องบอกก่อนว่าเมืองไทยเป็นสังคมที่แออัด และไม่ใช่เป็นสังคม isolate แบบครอบครัวเดี่ยว บางบ้านบ้านหนึ่งอยู่กัน 10-20 คน ไม่มีทางอยู่แล้ว ที่คุณจะให้เขารักษาตัวอยู่ที่บ้านและกักกันเขาเรียก home isolation น่ะ มันทำไม่ได้จริงในสังคมไทย คุณลองคิดถึงสลัมคลองเตยดิ เป็นไปไม่ได้ ถ้าคนหนึ่งติด 10 คนติดหมด และ 10 คนนั้นก็ไม่รู้ตัว ไม่รู้ตัวเสร็จไปทำงาน 10 คนแพร่ไป 10 คลัสเตอร์ ตอนนี้คลัสเตอร์ใหม่จนตั้งชื่อไม่ไหวแล้ว ใครดูโหนกระแสบ้าง ที่หมอแลบแพนด้ากับคุณไดไดอาน่าไปออก อันนี้หมอเห็นด้วยหมอเพิ่งคุยกับคุณได เมื่อวานนี้ สิ่งนี้จะต้องเกิดขึ้น เรียนไปถึงคนที่มีอำนาจ เขาเรียกว่าศูนย์พักคอย ไม่ใช่โรงพยาบาลสนาม เพราะโรงพยาบาลสนามมีไว้สำหรับผู้ป่วยสีเหลืองและสีส้มเท่านั้น คุณต้องมีศูนย์ศูนย์หนึ่งที่ไม่ใช่โรงพยาบาลสนาม เนื่องจากคุณเบ่งเตียงได้ แต่คุณเบ่งหมอเบ่งบุคลากรทางการแพทย์ไม่ได้ ศูนย์พักคอยคืออะไร 1 ผู้ป่วยไม่มีอาการเลย เนี่ยคือผู้ป่วยสีเขียวเข้ม ผู้ป่วยสีเขียวเข้มเขาไม่ต้องการอะไร เขาต้องการแค่ไม่ไปติดใครก็พอแล้ว ฉะนั้นเนี่ยบุคลากรทางการแพทย์ พยาบาลทุกสิ่งอย่างอัน Facility ยาเยอะ everything jingle bell ไม่ต้องไปโหมขนาดนั้น มันก็จะได้ไปช่วยสีเหลืองส้มแดงแดงเข้มให้มันรอด ฉะนั้นผู้ป่วยสี เขียว ควรจะมีศูนย์พักคอยและศูนย์พักคอย ICU โอเค โรงพยาบาลสนามก็ควรจะมีโรงพยาบาลสนามและโรงพยาบาลสนาม ICU โอเค โรงพยาบาลก็จะมีโรงพยาบาลและ ICU โอเค ฉะนั้นครบพอดีเลยจ้ะ 6 อัน ศูนย์พักคอยปกติควรจะเป็นผู้ป่วยสีเขียวเข้ม ซึ่งไม่มีอาการอะไรเลย สิ่งที่คุณจะให้เขา มีแค่พารา ยาละลายเสมหะ แหนกกินเข้าไปเลยนะคะ ไอเม็ดฟู่อะแหนกลองอะ N-acetylcysteine 600 มิลลิกรัม คุณกินเข้าไปเลย 600 มิลลิกรัม 3 เม็ดเลยก็ได้ 3 ฟู่ เนื่องจากมันเป็นสารตั้งต้นหรือ precursor ของการสร้างกลูตาไทโอน เป็น antioxidant ที่ตับเราสร้างอยู่แล้ว เมื่อ antioxidant เนี่ย มันถูกสร้างภูมิมันจะเยอะ เมื่อภูมิมันเยอะ มันจะกำจัดไวรัสและทำให้เราแข็งแรง โอเค ฉะนั้นสิ่งที่จะได้สำหรับผู้ป่วยสีเขียวก็คือ ไอวิตามินทั้งหลายแหล่ อีสมุนไพรทั้งหลายแหล่ จัดมาจัดไปเพื่อให้ความสบายใจอย่างน้อยเหมือนได้ทำอะไรบ้าง แต่ถ้าอยู่บ้าน เฮ้ยเสี่ยงสูงอะ ฟ้าทลายโจรถ้าไม่มีไข้ไม่ต้องกิน วัดไข้คือสิ่งที่สำคัญ ดังนั้นเราจะมีเทคโนโลยีที่เรียกว่าประหลอดนะคะ จงใช้ประหลอดเป็นตัวบอกว่านั่นคือคุณมโน หรือคุณ เป็นไข้จริงๆนะคะสำหรับ ฟ้าทลายโจรหมอไม่แนะนำให้กินเกิน 7 วันนะคะเป็นคนเสี่ยงสูงหรือเป็นผู้ป่วยสีเขียวหรือเขียวอ่อน ทานไปเลย 7 วันนะคะ แล้วมันก็จะดีขึ้น มันมี2อย่างเท่านั้นแหละ คือถ้าไม่หายดีขึ้น ก็เปลี่ยนสีมาเป็นสีที่อันตรายมากขึ้น แค่นั้นเอง ผู้ป่วยสีเขียว 1 เลย ซิงค์ ทานยังไง 50 มิลลิกรัม หลังอาหารทันที ซิงค์ไม่ทานในท้องว่างนะคะ คลื่นไส้ ยี่ห้อไหน เอาที่สบายใจ 50 มิลลิกรัม ต่อวันไปแบ่งกินกันเอาเอง วิตามิน B B3 B6 B9 B12 B1 กินแล้วจะอยากอาหารนะจ๊ะ อ้วน กินวิตามิน B ช่วยได้ในเรื่องภูมิคุ้มกัน วิตามิน D วิตามินเหมือนกัน โอเคนะ ถ้าเป็นอเมริกันเขาจะเรียกทุกอย่างเป็น II หมด วิตามิน antibiotic ตึ๊ดๆแต่เรียกแบบไทย วิตามินนี้เลยจ้ะ 5,000 ถึง 10,000 IU ถ้า 5,000 ก็คือกินกัน ถ้าติดแล้วอาการหนัก 10,000 แต่แค่เท่านั้นแค่เท่านี้นะ เพราะว่ามันละลายในไขมันมันสะสม ไลฟ์ที่แล้วบอกไปแล้ว วิตามินซี ในช่วงที่มีปัญหาทางด้านสุขภาพ กินไปเลยค่ะ 3,000 มิลลิกรัม ไม่มีผลข้างเคียงใดๆ แต่ถ้ากิน 3 4 5,000 ติดกันเป็นปี มีสิทธิ์ considering นิ่วในไตนะคะ อะไรที่มากไปมันก็ไม่ดี แต่ในช่วงนี้กินไปเลยค่ะ อ๋อ แล้วก็พยายามนะคะ พยายามรับประทานกับมื้ออาหาร เนื่องจาก ascorbic acid วิตามินซีคือกรด ถ้ากินแล้วไม่มีอาหาร มันก็จะกัดกระเพาะนะจ๊ะ สิ่งที่อย.ไม่ผ่าน แต่กรุณาฝากร้านหิ้วร้านซื้อร้านอะไรและ search ใน Lazada เมลาโทนินมีผลวิจัยในการช่วยเป็น antioxidant และ anti inflammation และช่วยให้นอนหลับ ง่ายนอนหลับดี แล้วก็ ลืมนิดๆเรื่องการบริหารของรัฐบาลบางครั้งด่ารัฐบาลมากก็ปวดกระบาลเหมือนกันเมลาโทนินเป็นหนึ่งใน recipe นะคะที่ recommend ในระหว่างโควิดนะคะกินไปเลยเพราะว่ามันไม่ใช่ยานอนหลับมันไม่ติดนะคะ 3-10 มิลลิกรัมขึ้นอยู่กับ ธาตุแข็งขนาดไหนถ้าอย่างหมออย่างเงี้ย10 มิลลิกรัมก็ไม่สะเทือนกินไปได้ 10-20 มิลลิกรัมไม่สะเทือนแต่ว่าถ้าใครเริ่มต้นกินก่อนนอนนะคะถ้ากินแล้วห้ามขับรถนะเพราะมันง่วงนะคะอันนี้ trace element หรือว่า trace vitamin วิตามินที่ต้องการเล็กน้อยมีเซเลเนียม copper มี iron ซึ่ง normally แล้วมันจะอยู่ในวิตามินที่แบบ daily แบบเนี้ย woman multi daily แบบเนี้ยกินได้ แบบไปเลยในช่วงที่เป็น สีเขียว เขาก็จะให้แค่นี้แหละค่ะถ้าเป็นไข้ก็กินพารา ถ้าเจ็บคอก็กินยาแก้เจ็บคอกินยาแก้ไอกินยาขับเสมหะกินแหนกลอง เท่านี้ผู้ป่วยสีเขียวและเขียวอ่อนควรจะอยู่ในศูนย์พักคอยและศูนย์พักคอยพิเศษ เขียวกับเขียวอ่อนยังไงหมอเขียวอ่อนเขียวคือไม่มีอาการเลยเขียวอ่อนคือเริ่มมีอาการ มีหมอ consult เบาๆ เมื่อเขียวอ่อน turn to yellow เป็นเหลือง สองสีเนี้ยเหลืองกับส้มต้องอยู่ในโรงพยาบาลสนาม ซึ่ง โรงพยาบาลสนามไม่ใช่โรงพยาบาลถามว่า โรงพยาบาลสนามพักคอยโรงพยาบาลจริงๆเขาทำอะไรให้หนูคะหมอ กับการที่หนูรักษาอยู่บ้านข้อแรกค่ะหนูก็จะ save ทุกคนที่อยู่รอบข้างหนูอันที่สองก็คือเขามอนิเตอร์ได้ว่าคุณจะเปลี่ยนสีเมื่อไหร่วันที่คุณเปลี่ยนสีแล้วคุณไม่รู้ตัวมันเหมือนมะเร็งเปลี่ยน stage อะนึกออกปะนั่นแหละคือโรงพยาบาลสนามทำสิ่งนั้นก็คือมอนิเตอร์ไม่ให้คุณเปลี่ยน stage นั่นเอง โรงพยาบาลสนามก็ควรจะแบ่งออกเป็นสีเหลืองกับสีส้มสีส้มนี่คือจ่อและจ่อเข้าโรงพยาบาลแล้วอีกนิดนึงจะถึงโรงพยาบาลแล้ว หมอที่ดูแล พยาบาลที่ดูแลก็ต้องมีความรู้ด้านนี้ในการที่จะรู้ว่าโอเคเราจะต้องเทกำลังไปในส่วนไหนส่วนนี้ส่วนนั้นอะไรอย่างนี้นะคะอันเนี้ยก็คือ โรงพยาบาลสนาม ซึ่งตอนนี้โรงพยาบาลสนามก็กำลังจะไม่ใช่กำลังจะเต็มแล้วด้วย ซึ่งอย่างนี้แหละเพราะเราเอาสีเขียวสีเขียวอ่อนไป mix กันไปหมดเลยมันเลยเต็มแล้วมีคนที่เป็นสีเหลืองสีส้มสีแดงสีแดงเข้มตายอยู่ที่บ้านพอตายอยู่ที่บ้านก็แพร่เชื้อให้ชาวบ้านตายไปด้วยล่าสุดรุ่นน้องหมอใครบอกว่าไม่มีรุ่นน้องหมอเป็นหมอ อยู่ที่ชลบุรี ได้ซีโนแวคครบแล้ว2 เข็ม พ่อเขาก็เป็นหมอเป็นหมอเรียนมากับพ่อหมอเลยเป็นหมอรุ่นเดียวกันนี่แหละ เขาได้ซีโนแวค2 เข็ม ติดโควิดไม่เป็นไร pass on ไปถึงพ่อพ่อเพิ่งเสียชีวิตเมื่อวานซืน คุณต้องแบ่ง ผู้ป่วยออกเป็น6สีให้ได้ และระบบสาธารณสุขจะกลับมา running on ได้อีกครั้งหนึ่ง เพราะไม่อย่างนั้นมันจะมั่วมาก คือไม่ว่าคุณจะเป็นดารา นักการเมือง whatever ใครก็แล้วแต่ คุณต้องเข้าสู่ไอ้สีพวกเนี้ยเหมือนกันให้หมด ไม่อย่างนั้นคุณลัด shortcut ลัดคิว ทุกอย่างจะล่มสลาย เพราะคุณจะปล่อยให้คนตายอยู่ที่บ้านโดยไม่จำเป็นเลย ผู้ป่วยสีเขียวไม่จำเป็นต้องอยู่ในโรงพยาบาลค่ะ ยืนยัน และผู้ป่วยที่อยู่เป็นผู้ป่วยโรงพยาบาลสนาม ยาที่รักษาโควิดจริงๆ มันมีแบบ specific แค่2ตัวเท่านั้นแหละตอนนี้ คือ1ฟาวิพิราเวีย ซึ่งกินไม่ได้ฉีด ไม่ได้ต้องให้น้ำเกลือ น้ำเกลือมีสำหรับคนกินอะไรไม่ได้ ดูดซึมไม่ได้ กินแล้วอ้วก แค่นั้นเองนะ อ่อนเพลียก็กินสไปซ์ใส่เกลือ กินโค้กใส่เกลือเหมือนกัน เป๊ะๆเลย เพราะน้ำเกลือก็คือเกลือ บวกแร่ธาตุนิดหน่อย บวกน้ำตาล ฉะนั้นกินไปเลยจ้ะ อันนี้คือทางรอดทางเดียวที่จะช่วยคนไม่ให้ตายที่บ้านได้ โดยที่หมอต้องพูดอย่างนี้นะ มันเป็นความเศร้าสลดใจมากๆนะคะ ที่หมออาชีพที่ไม่เคยถูกสอนมาให้ฆ่าใคร เราถูกสอนมาว่าถึงแม้ว่าศัตรูอยู่ตรงหน้า ก็ต้องรักษา นี่คือ medical ethics ซึ่งแปลว่าจริยธรรมทางการแพทย์ เราไม่เคยถูกสอนให้ปล่อยใครตาย แต่เมื่อมันเลือกไม่ได้ มันจำเป็นต้องเลือก แต่ไอความว่าเลือกไม่ได้ ไม่ใช่การเอาผู้ป่วยสีเขียว ซึ่งไม่จำเป็น เตียงในโรงพยาบาลไม่จำเป็นสำหรับเขา เอาไปเข้าโรงพยาบาล และเอาเหลืองส้มแดงแดงแจ๋ให้นอนรอความตายอยู่ที่บ้าน อันนี้แหละคือปัญหาของระบบสาธารณสุขของไทยณบัดนาว ถ้าคุณไม่แก้ไขในวันตรงนี้ อาทิตย์หน้าคุณเห็นผู้ติดเชื้อแตะหลักหมื่น แล้วคุณจะเห็นคนตายหลักร้อย คอยดู ซึ่งหมอไม่เคยอยากจะให้มันเกิดขึ้นเลย ขอให้หมอพูดทุกอย่างวันนี้ผิด แต่มันมีสองอย่างอะคือการยอมรับความจริงกับ daydream อะฝันกลางวัน ซึ่งหมอเลือกที่จะออกมาพูดความจริง ยอมรับกันไปตรงๆเลย ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัย และก็อย่าตกใจกับตัวเลขพวกนี้ โอเค อาทิตย์หน้าเห็นแน่ๆ5หลัก ไม่ต้องตกใจ อะไรก็ตามที่เรารู้ก่อน มันจะตกใจในเมื่อกี้ 9,000 เลยเหรอหมอ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะตกใจน้อยลง โอเคไหมนี่คือความ privilege ของการอยู่ในไลฟ์กับหมอนะจ๊ะ มีอะไรเม้นถามได้ ถ้าด่าเห็นต่างได้ แต่ถ้าด่าแบบไร้ซึ่งสติและเหตุผล ถึงแก่เวลา ขอตัว ลาไปก่อนนะคะ โอเค ฝันดีทุกคนขอให้ปลอดภัย มีอะไรให้ช่วยยกเว้นยืมตังค์ บอกได้หมอจะทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้นะคะ วันนี้ลาก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย